ผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับตองสายฟ้าพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับปู่สี่ศูนย์เนาะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นก็เน้นให้แล้วครับ ล่างก็มัดเดียวบนก็มัดเดียวครับ ผมก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับ ผมไปฟังนำกันครับ
มันเป็นแบบใดบุ
งวด ฝันแบบใดแต่เนาะบ่
เดี๋ยวให้ปู่หาก่อนนะคะท่านผู้ชม
เน้นไปที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือนสกาวและประเดิมคนเดิมนะคะวันนี้ก็มาตามทางปู่สี่ศูนย์ วันนี้มันก็จะฟันธงให้เราอะไรจะ นะคะว่าอะไรจะครู ได้สนใจขี้มาทักไล่เขามาหนึ่งพันสามร้อยบาทกระจับเงินจับทอง คู่ละห้าร้อยคู่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งพันบาท ตัวละห้าร้อยคู่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งพันบาทผู้ใดสนใจแอดไลน์เขามา ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกสองนะคะเนาะ รับไปแล้วก็แต่งขันหาขึ้นขันหาติดไปกับเงินอธิษฐานขอพรสวดมนต์ เอาไว้นะคะเนาะ มาฟังกับปู่ สี่ศูนย์เจ็ดให้ตัวใดนะคะเนาะ ฝันหรือยังจังใดก็ มาฟังปู่เว้านำกันนะคะ มาตามทุกงวดทุกงวด เราก็ได้รู้ว่าเพิ่นถือ บ่ถือหรือจังใด จะได้ดูเองนะคะ คันถือก็ ส่วนมากก็ส่วนมากมันถือหลายนะคะท่านผู้ชมถ้าใครที่ติดตามทางเลขปู่สี่ศูนย์เนาะ กับเฮ็ดมามันก็มีหลุดมีเข้าแต่ว่าตามเบิ่งสถิติแล้วนี่มีปู่สี่ศูนย์เข้าดีกว่าหมู่ปู่ใดก็ว่าแม่นๆก็สู้ปู่สี่ศูนย์บ่ได้นะคะท่านผู้ชมในย่านนี้แล้ว อ่าฮะ สำหรับเลขวิ่งเลขหยังมันก็หลายตัวก็จริงแต่ว่าเพิ่นก็รวมๆสูตรมันก็ แต่ว่ามันบ่ได้พลาดเดะคือเอาเอารวมๆมาแต่ละสูตรมารวมๆรวมๆเพิ่นก็จับสูตรนั้นสูตรนี้เข้า ก็คือว่าจะให้มันตรงๆว่าที่แล้วก็เจ็ดหนึ่งก็ตรงๆเลยแบบ เพิ่นจับถูกทางมันเด้งวดนี้มาเบิ่งดูว่าสิถูกทางบ่
เสียงามเนาะครับเนาะ
นะคะ ตัวเก่าเดะนี่
ตัวเก่าเลยนี่มักน้ำปูอีกแล้วอันนี้เลย
สามแปดบ่ปู่ล่าง
หนึ่งสามแปดล่าง เม็ดเดียว
อันตรายนี่นี่ อันตรายอยู่เรียกว่านี่ นี่ล่ะ งวดนี้มันอันตราย อันตรายนี่สามแปดเนาะอันตรายตัวคนเด็กบ่คาดคิดเนาะ
เขาฟัก คือเป็นตะเป็นตะเขาฟักคือปูนี่ ก็ยังจีเนียนครับแต่สามแปดนี่ไหม
ก็สิ ก็สิคมตัวผู้เดียวคนไหนติกระดอกสามแปดมาอีหลีนี่ปะ
ข้อซาบทนี้นี่
โอ้ย วัดแตก วัดแตก เอา มันออกสามแปดบนแล้วมันออกสามแปดล่างคนเลยว่าโอ้มาซื้อแล้วมันออกไปแล้ว
งวดที่แล้วมันแปดสาม
นะฮะ
งวดนี้มันได้สามแปด
ค่ะ
เป็นยังไงมันได้ยังไงเนาะ สามแปด ตัวนี้ สูตรนี้เป็นบ่ สูตรล่าง
ค่ะ
งวดที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
ออกแล้วในวงกลมนี่แหละ
ค่ะ
ล่าง
แม่นอยู่ดอกหลวงปู่
นี่เป็นลักษณะนี้
อืม
สูตรนี้มันมันได้แค่ สามแปดแปดสาม สูตรนี้มันจะได้ สี่คู่มันมา
สองชุด
ตัวนี้ตัวนี้ว่าท่านในรุดตัวนี้ว่าท่านในรุด มันจะมาชนกันที่สามแปดใช่ไหม สถิติซ้ำกัน เป็นงวดที่ยี่สิบสาม
สถิติยี่สิบสามหน่วยซ้ำกันมัน
ยี่สิบสองงวดรวดที่มันเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะสองสูตรนี้นี่ชนกัน สูตรที่ งวดที่ผ่านมามันอาจจะมันเอาเนาะจักหน่อย
<laughs> ให้ผู้อธิบายรวดนะฮะ
มันมันวิเคราะห์ครับนะ
ค่ะ
วิเคราะห์เด็ดๆ เฉพาะเฉพาะสูตรที่มันได้
สั่งครีมกระจับเงินกระจับทองศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้า
สามแปดนี่นะ นี่ละ งวดที่แล้วมันที่วิเคราะห์ได้
หกสอง
สามแปดสามสามแปดมันมา เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นี่สินะนี่งวดที่แล้ว มันจะได้มันจะได้สองคู่พร้อมตัวกลับมันมา งวดวันที่ หนึ่งตุลามันมา งวดนี้มันจะได้สี่คู่แต่ว่าเฮาเฮามาเน้นหลักสิบที่ เจ็ดกับห้ามันมา เมื่อเฮาเอาไม่เอาไม่ยิ่งแล้วมันจะได้ เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวนั่นสินะ มานี่ แปดสามสามแปดได้หลุดไปงวดที่แล้ว
ค่ะ
นี่มันได้มันได้เหลือแต่เจ็ดหนึ่งปกติมันถือเครื่องหมุนข้างล่างสินะ
ค่ะ
เฉพาะศูนย์นี่
ฟังเอาเลยค่ะท่านผู้ชม
ฟังเอาดีๆว่า
แม่น สิว่ามันจะใส่
งวดงวดที่ยี่สิบสองตัวนี้ นี่ตัวเขานั่งหมุนนั่งล่างมันมีสองคู่ มานี่งวด งวดนี้ เนี่ย มันวิ่งสามกับสี่มันตัวนี้ วิ่งสามกับสี่ มาส่วนที่หนึ่งห้าแปด ส่วนที่ศูนย์เก้าแปด นี่แหละกับตัวนี้ มันจะเหลือแปดสามแปดแปดสามเม็ดเดียวเนี่ย
ส้นแล้วบ่ปู่
ต้นเนี่ย
อนุญาตเด้อขับรถไก่มันทางไก่
สรุปล่างแล้วว่า
บึงก็ดีๆกันนะสูตรปูเนี่ย
สามแปดเม็ดเดียว
เป็นตะขอคือคือว่ะ อันนี้ อันนี้งวดที่ออกเก้าศูนย์
แม่น
อันนี้ งวดใดในงวดที่นั่น
งวดงวดที่สี่ออกนี่แหละ นี่งวดที่ที่แล้ว
นี่
งวดที่แล้วมันจะมีแปดสามสามแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
สองคู่เน้นๆมันมามันเฮาเริ่มมาเน้นสรุป
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดกับห้ามาสิบเป็นมาตัวนั้นดึงขึ้นบน แปดสามสามแปดไล่หลุดอยู่ล่าง
อ๋อโอ้งวดที่
มันเฮาบันเฮาบันตัดออกตัดออกออกอี
งวดที่ปู่ให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดห้า
แมน
หนูก็เลยว่าคันว่ามาเจ็ดหนึ่งก็ต้องมาเจ็ดห้าแน่นอนเลขมา
มันมันเด่นที่เจ็ดมันมา
มันเข้ากันแล้ว
มันมันมาเข้าที่เจ็ดเฮาเลยมาเน้นเจ็ดหนึ่งนี่มันปกติมันสิ
ค่ะ
เด่นที่แปดเม็ดเดียวมันมา คันแปดมามาเนี่ยมันจะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้ามันมา
ค่ะแมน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 นั่นล่ะหนูว่า
นี่ นี่ นี่ละ
ของหนูมันได้เจ็ดงวดก่อนเนาะ
งวดที่แล้วมันเฮาเฮาวิ่งเจ็ดกับแปดมันมา
ค่ะแมนแมน
เจ็ดขึ้นบนแปดอยู่ล่าง
ค่ะ
มาในเลขติดมัน สามตัวมาตัวหนึ่งห้าแปดมันมา
ค่ะ
หนึ่งขึ้นบนแปดอยู่ล่างนี่สินะงวดที่แล้วนี่
ค่ะ ค่ะอ๋อ
มาในหนึ่งสองสามหนึ่งขึ้นบนสามอยู่ล่างเห็นปะ
ค่ะ
เมื่อเฮาเอามาร่วมกันแล้วนะมันจะเหลืออยู่ สองคู่
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดสามสามแปดเฮามาเน้นที่เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียว
เขาเป๊ะเลยเนาะ
มันมันมันเริ่มออกลาง มันได้ขึ้นบนเพราะว่ามัน
<laughs> มันเลยว่า เงินนี้มันสิบ่ไปบนนี่บ่
เพราะว่ามันเขาทั้งบนทั้งล่างเห็นมั้ยนี่เจ็ดหนึ่งแปดสามเห็นมั้ย มันเป็นก็ยังงวดอัน มันเป็นก็ยังงวดเจ็ด้เจ็ด
โอ
เจ็ดยังห้าเจ็ดห้าเจ็ดโอ้ยเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดด้วย
เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเนี่ยมันเป็นลักษณะงวดเดียว
เจ็ดห้าเจ็ดเก้าโอ้
เป็นเป็นลักษณะของงวดนะ นี่นี่มันจะเป็นก็ยังงวดจังสิ
มันก็มุนแน่จังหน่อยท่านผู้ชมฟังให้เข้าใจ
เห็นบ่ล่ะ นี่เห็นบ่ อืมฟังฟังเข้าใจก็เข้าใจ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ค่ะ
นี่ อันนี้เจ็ดห้าเป็นบ่ที่ให้ประหัตไปลงให้กระเจ้าวันมา
ค่ะ
มันจะมี มันจะมีห้า มีห้ามีสามเป็นหนึ่งวันนั้น อันนี้ไม่ต้องกลับเจ็ดห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดนี่คนละนะเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
มาในห้องมาจับคู มันจะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดเก้ามันมา งวดนั้นเจ็ดเก้าเขาไม่ขายเห็นมา
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยเขามาเน้นเจ็ดห้าเม็ดเดียวนะงวดก่อนเก้าศูนย์เลยนะ
บ่ได้น้ำหมูนี่หันเจ็ดห้านั่น
นั่นน่ะนั่นน่ะ
งวดนั้น
มาในเจ็ดห้ามันขึ้นบนเจ็ดเก้าอยู่ล่างลักษณะเดียวกันเลยเห็นไหม
ได้หน่อย
นะ
เพราะว่าหนูบ่มักเนาะมันบ่ยันบ่ออกมันก็ออกอีหลี
นี่แหละ งวดหนึ่งกันยา
แต่ว่าได้เจ็ดเก้างวดนั้น
มันมันจะมีอยู่สองคู่แบบเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาก็คือกัน มันเขาได้เอาตัวนี้มาส้นเนี่ย มันเลยไปเด่นที่เจ็ดห้าเม็ดเดียวตัวนี้มันขึ้นบน
อืม
นี่แหละ
ก็เลขปูงามอยู่งวดนี้
เจ็ดเจ็ดเก้าพันอยู่ล่าง
สามหาก็งามเนาะ
นี่จะเป็นนี่
อันนี้มันก็อันนี้คือรอบนี้มันเอาปู
งานนัด
ที่ปูตัดออกเนี่ย
เข้าเข้าเก่าตัวนี้เลยนะ
อันนี้อันนี้แปด
เลขเลขติด
เดี๋ยว เรียกติด
เลขติด
อันนี้ก็ติดหนึ่งติดสองติดสามมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
นี่นี่นี่เลขติดงวดที่แล้วเนี่ยมันหนึ่งสองสามมันมา
ค่ะ มันก็เข้า
มาตัวแต่มันขึ้นทั้งบนทั้งล่าง อันนี้งวดนี้มันเลยได้ แปดเก้าศูนย์ มันตัวนี้เลขติดห้องตลอดนี่
โอ้แสดง
เจ็ดกับแปดหนึ่งตัวมันนี่งวดนี้มันได้สามกับสี่ขึ้นมา หนึ่งกับหนึ่งห้าแปดมาตัวนี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้มันมาลงตัวเก่า
สามติดบน ค่ะ สามติด
มันมาลงหนึ่งห้าแปดคือเก่า
อันนี้ก็สิเป็นสามติดบนเนาะอันนี้ก็สิเป็นหนึ่งติดล่างเนาะปัว
แม่น
หนึ่งติด
ทั้งล่างทั้งบน
บน ทั้งล่างทั้งบน
หนึ่ง หนึ่งขึ้นบนสามอยู่ล่าง เจ็ดกับแปดเจ็ดขึ้นบนแปดอยู่ล่างเห็นไหม
มันโอ้มันออกมันมันออกสามแปดมันออกแปดสามเนาะ
แมน
อันนี้ก็ออกหนึ่งเจ็ด
นั่น อันนี้ก็มันได้เป็น
อันนี้
เขาบนเขาล่างตัวนี้เขาบนเขาล่างเลขติดเท่านี้ตัวนี้ก็เขาบนเขาล่างเห็นไหม
บนมันจะติดแปดบ่ ค่ะ
ตัวนี้ก็เขาบนเขาล่างเห็นไหมสังเกตป่ะ เจ็ดเก้าสามห้ามาตัวอันนี้งวดที่สามสามสิบแปด นี่ สี่ตัวนี่
อืม บนมันจะติดแปดบ่
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบเก้าเขาเก่าแต่ซ้ำเก่าเนี่ยนะงวดนี้มันจะได้จังซี่
เอาสี่ตัวหนึ่งสามเจ็ดเก้าเนี่ยบ่ปัว หนึ่งสามเจ็ดเก้า แปดตัวเลขหนูมันมีศูนย์งวดเนี่ยอันนี้
เขาเขาวิ่งสามกับสี่เห็นไหม
ข้างล่างหนูเนาะ มันก็สิจับคู่ได้หนูสิจับคู่ศูนย์ คันว่าปูมาตัวไหนแม่มากก็สิศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเท่านี้ล่ะ เอาทีดิเอาตัวจับใส่กับของปูพี่หนูคิดว่านะแต่ว่าความหมายคำเป็นนัวคำเป็นบนเนี่ย
เออ
ศูนย์สี่นี่คือยังจิตจับ
คันคันเป็นบน ซื้อแล้ว
งวดที่แล้วนั่นสูตรที่มันได้แปดเก้าศูนย์มันมามันมาทั้งบนทั้งล่างเห็นไหม
อย่าว่าอะไรเถอะ ว่าว่าตามสูตรปูแม่ ค่ะ
งวดที่แล้วที่มันได้สามกับสี่มันก็มาทั้งบนทั้งล่างหนึ่งห้าแปด มันก็มาทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมตัวนี้ยังมาทั้งบนทั้งล่างอีกอยู่งวดที่แล้วเห็นไหม
ค่ะ
เจ็ดอยู่บน สามอยู่ล่างเห็นไหมเห็นไหม มันเลยเหลือ นี่ เหลืออยู่สองคู่เจ็ดหนึ่งแปดสาม
แต่ว่าเหล็กตัดปูออกไปนี่มันงามบ่ทุกตัวอยู่เลยเนี่ย สี่หานี่มันก็ว่า น้อยเนาะ
อันนี้งวดที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสาม
สิบ่ถืออีกว่า
มันเส้นเฮาเฮามาสู่รถละคือตัวนี้
นี่แหละมันแปลกตัวนี้ล่ะพิสดารตรงนี้ล่ะ
งวดที่ยี่สิบสามนี่ ทุก
สามแปดแปดสามนี่ล่ะ
ถูกทุกงวดว่าซั่น
ไม่ล่ะ
อันนี้เฮาเฮ็ดตามสูตรเด้
ค่ะ
เฉพาะสูตรมันแต่ว่างวดนี้จักสิเป็นจังได
อันตรายเรื่องวันนี้เนาะ
แม่น
อันตรายเหรอปูอันตรายเลยวัดแตกกันในเสียงเกือบอยู่
การเฮาสิให้ทั้งสองคู่จังซี่มันก็หลายตัวมันมาเฮาอยากฟันเม็ดเดียว
ค่ะ
กับกับเลขกันสิบเฮานั่นมันดึงขึ้นบนซื่อๆมันบ่มีแปด มันมีเจ็ด
เอา
มันมีเจ็ดกับห้ามันบ่หลักสิบนั่นล่ะตัวนั้นล่ะดึงขึ้นบน
เอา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 จังสี่ซะหนูก็สิเอาเลขของหนูไปใส่กับของปูหลดนะ เลขของหนูใส่หลดเนี่ย เลขสามตัวเลยเด้ปูเอาไปใส่บนเลยหนูสิโจมไทยเอาล่างเอาไทยน้ำปูนี่แหละ
อืม มันนี่
ปูประกาศมาเนี่ย
มันนี่บน บนก็มีนี่เด็ดเด็ดที่กัน
บอกอันนี้ลูกหนูสิโจมไทยเด้ฝากปูไว้เด้นี่
อันอันอันนี้เฉพาะ อ่าแม่น
เลขสามตัวนี่คันว่าของปูมันล่างเนาะ หนูก็สิเอาใส่ตัวนี้ซะ
เลข เลขล่างเลยล่างอย่างเดียว
นี่เหรอฝากปูไว้เลย
เนี่ย
เอาศูนย์ใส่รถหลักร้อยรถนะเลขสามตัวหนูรถนะ พอหนูของหนูมันเคยเรียนหลักร้อย
คือว่า
พ่อของหนูมันเคยเรียนหลักร้อย ขันมันเอาออกลางมันออกบทแต่ว่าเมื่อกี้ไม่เรียนออกบทคือกันปูเห็นมาตัวเจ็ดหนึ่งนั่นแหละ ขันมันบ่มาหลักสิบหลักหน่วยมันเรียนหลักร้อยทันทีเลยเลขหนูนี่
มานี่มันเหลืออยู่สองคู่เป็นมา
เอาใส่ของปูหลดใส่บทรถนะแต่ว่าล่างมันมีเด็ดอยู่แล้วนี่อยู่ในนี่
มานี่ มันมันเหลือ มันเหลืออยู่สองคู่มันเป็นยังคือได้เหลือเม็ดเดียวสิเหลือเม็ดเดียวสิมันจะมีหลักหน่วยอีกสูตรหลักหน่วย
ค่ะ แต่ว่าเลขสี่คู่น่ะมัน
หน่วย
มันเข่าอยู่มันเข่าอยู่เขาก็เรียกฟันหนูอยู่ไหม
หน่วยล่าง นี่หน่วยล่างมันจะเป็นจังซี่ เห็นปะ หน่วย หน่วยล่างนี่ เห็นปะหน่วยล่าง
ค่ะ
งวดที่ยี่สิบเขามายี่สิบเจ็ดงวดแล้ว
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบแปดมันจะมี
หลักหน่วยเด้
หก
หลักหน่วยล่าง
เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งมาหลักหน่วยล่าง นี่ หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามไม่มีเห็นมา
ข้างล่างเด้
แปดสามไม่มีเห็นมา
ค่ะ
เหลือแต่สามแปดเม็ดเดียว
ค่ะ
โอ้ผู้เอาสามใส่มัน เอาสามยืน แสดงว่าสามยืนล่าง สามยืนก็
แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับ
ห่วยมันก็สิคิดหยังยากเนาะ
ตัวเดียวนี่งวดที่มันจะเป็นงวดที่ยี่สิบสามไหมซื่อๆนี่
ค่ะ
นี่นี่นี่
สามแปดตัวเดียว
เน้นเน้นล่างตัวเดียวเม็ดเดียว
ว่าหนารุ่นอยู่สั่น
เป็นยี่งวดที่ยี่สิบสามไหม
สิรุ่นน้ำปูไปเจอกันลอตเตอรี่จะคู่อยู่ดอกสามแปดก็ได้
มัดเดียวเนียนๆเลยเนาะ
นี่สิบสองตัวนี่มันมาอันหกตัวนี่ ยังไม่หลุดมันมานี่นี่
มีตัวไหนเนี่ยปู
เละเละแยกแบบแบบให้เห็นว่าไงนี่
ค่ะ
นี่เห็นมา
อืม
สามกับสี่เห็นมา
ยังบ่หลุดเป็นบ่หันปู
แมนสามกับสี่
สามแปดสี่แปด
อันนี้ยี่สิบสองงวดรวดมันมา
สามเก้าสี่เก้า
เลขติดมันเลขวิ่งมัน
ค่ะ นี่มันมีหลัก
แปดเก้าศูนย์
ถูกต้องอยู่
แปดเก้าศูนย์นี่ นี่ อันซุ่มแปดเก้าศูนย์เห็นไหมนี่
ค่ะ
เข้าตอนนี้
เอาแค่นี้
มันยังไม่หลุด สถิติยี่สิบสองยี่สิบสองงวดยังไม่หลุดมันมานี่
ค่ะ
มันเขาเลยมาเอาตัวนี้สามกับสี่เห็นมา หนึ่งห้าแปด สามกับสี่หนึ่งห้าแปด ตัวนี้ก็ยังไม่หลุดมัน มันจะเป็นเอาตัวกราฟความนี่เป็นสิบสองคู่ เมื่อมาชนกันแล้วมันจะมีสามแปดสี่แปดมันมาตัวกลับ
นี่เห็นมันมันมีติดหลักอยู่
นี่เห็นไหม มันจะมีแค่นี้ มันเมื่อเขาเอาตัวนี้มาติดมามามาข่าวออก นี่สี่กับแปดไม่มีมันนี่ มันเลยเหลือแต่สามแปดแปดสาม นั่นแหละ
แต่ว่านี่นี่คือสูตรเต็มมันบ่ปูเนี่ย
สูตรเต็มมันมันจะมีหกคู่ทอนตัวกลับมันจะเป็นสิบสองคู่
ติดติดใจแต่ศูนย์กับสามกับสี่นะ
ยังไม่หลุด ตัวนี้ หกคู่สิบสองตัวนี้ยังไม่ได้หลุดมาเทียบแล้วมันจะมีอยู่สองคู่
อ่า คือบ่เท่าคือเฮาสิเจาะเอาเลยเม็ดเดียวคือกันกับปูนี่ล่ะ
อืม นั่นแหละ เขาจอบจังสิ
หนูก็สิเจาะเอาลวดนะบ่บนกับล่างหรอกงวดนี้ เอาเป็นแบบงบหน่อยเลยปูคือปูนี่แหละเอาเด็ดๆคือกันเลยยัง
งบหน่อย
เอาครับ
สำหรับคนงบ
อยากพ่อ
สำหรับ
น้อย
คลิปนี้
เมียน
มานี่อันนี้อันนี้เฉพาะล่างนี่
ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะ
เฉพาะลางเอา
เฉพาะล่างบนบาน
สำหรับลังปูสี่ศูนย์
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เอินปู ให้เด็ดๆมาเลยเนาะครับเนาะ